สบายดีจ้าปาลุงเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า สบายดียามเทงๆเนาะมื้อนี้จ้าไม่รู้เฮากะสิไปเลาะตลาดซื้อของขวัญให้น้องมุกเด้อจ้าช่วงนี้กะยามหนาวพร้อมเนาะ
ว่า ว่าสิได้อิหยังก็มีแต่ติดตามเบิ่งอยู่ในคลิปเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
สิไปหาซื้อเสื้อกันหนาวพร้อมเด้อจ้าป้าวันนี้ก็ไปกันเลย
แล้วก็ ซื้อ
ของกิน
ของกินพร้อม หาเกิบให้นางใหญ่พร้อม
ลงพร้อมแม่น
หาเกิบหาเสื้อแล้วน้อยพร้อม อีแม่พร้อม เพราะว่า มันหนาว
หนาว แม่หนาว <laughs> ซักเคิงซักเสื้อแขนยาวมีทันเพราะว่า มัน
มันเปื้อน
มันเปิ้นอะนะ มันแห้งจ้า อ่ะ ไปไปเบิ่งกันเลยจ้า
อ้าว อาดินบอกกันเบิดละบอ
ต่อมากะมาหา ซื้อเครื่องให้น้องมุกต่อ เพราะว่าเฮาก็ซื้อเครื่องหลายอย่างแล้วแต่ยังบ่ทันได้ของน้องเนาะมันเครื่องน้องมันเป็นเครื่องกระเทยมันหายากเสียดายบ่มีเห็นบ่
สุดก็ได้
มีแต่ตัวน้อยๆเบิ่งไหม
ก็จักบีเจ็ดบีบ่
มันบ่อุ่นแบบนี้ฮะ
เอง
นี่เด้นี่
นี่
โอ้ก็เดี๋ยวเฮ้ยได้
นี่อยากได้เนี่ยไหน
<laughs> สำคิดตีเฮาเลยเนาะ
นี่ยังมีเสือแม่นี่คือกันเลย
แม่น
เอ๊ะ
บ่ได้ดอกจ้ะอืมหาซื้อกันยังทันได้อยู่เลาะแต่ดนแหละบ่มีเอ้อเฮาก็บ่ได้ซ้ำสิไปหาเลาะซื้ออันอื่น แต่เฮาก็หาซื้อของกินเมื่อกินก่อนบ่มีอีกหานี่ก็บ่มีบ่มี มีแต่แบบนี้อะหนาอยู่ได้ไหมเอ่ยตัวนี้ค่ะ
นี่มาเบอร์เจ็ด
อ่าว่าจะได้เป็นสูตรนอนนี้ก็ยามหนาวแหละ
อันเป็นยุยๆอ่ะให้มันใหญ่ซ้ำนี้ได้บ่
เออสีตรงนั้นเหรอคะเรา
ป้ามันเผาเขาเจ้ากะปีมันเผาหรือบ่นี่เอ้ยไง <laughs> มีหูคือกันเพิ่นว่าใช่
เอาบ่ทรงนี่ก็น้อย
บ่ใหญ่กว่านี้บ่มีบ่
น่าจะสำเร็จดูค่ะ เบอร์ยาวค่ะ
เสื้อกันยังน้อยทรงกันยังน้อยอันเนี้ยบ่บ่แม่นส่ำกันบ่
เออเบอร์นี้เบอร์ยาว
เบอร์เจ็ดตัวนี้สีใหญ่เฮ้ย
เจ็ดบอกเจ็ดเบอร์เก้า
เจ็ดแต่ตัวนี้นี่เด้เจ็ดตัวนี้
อ่าเจ็ด
มันจับได้ลูกจ้า
แต่โตบักใหญ่หนึ่งได้
พี่เพียงนี่
แต่ตัวนี้ซะนะ
บ่พอดีกับเราหั่นน่ะพอ
น้อยบ่แค่เบิ่งได้สองตัวนี้จะได้น้อยกว่ากัน
ตาใหญ่ใหญ่เติบเลย ทรงเนี่ยก็ว่าผู้ดี
หายากเนาะบ่คือเวลาเฮาทรงตัวนี้สิใหญ่กว่า
จำกันนะลูกเอ้ย
ฮะส่ำกันบ่
มันเว้าเรื่องยาวนี่
อ๋อ
เพราะว่าเราเป็นคนสูงนี่เลย
ทำรุ่นนี้ละใหญ่สุดบอก
นี่นี่ซ้ำนี่พี่
ทำรุ่นนี้ละมีแต่ใหญ่สุดทำนี่
หาเครื่องยากคือข้อยตอนปีนั้นเลย TikTok มีแล้ว
แล้วได้
นี่แหละ
แม่แม่แม่สิโบนี่
มันละมันคือว่า
นี่ฮะ
บ่แม่นขนาดเดียวกันเนาะลูก
เอาให้เขาเจ้าเอาลงมาเบิ่งก่อน
เอามิกกี้เมาส์หั่นเด้จ้ะใหญ่บ่ตัวนั้นน่ะ
เบิ่งเบิ่งกันเด้อ
เออลองเบิ่งก่อน
เลือกหลายอย่างแล้วอะ
เบอร์เก้า บอกเบอร์เก้าบ่นี่เก้าบ่หรือหก
เก่าแต่ว่ามันเป็นคนละรุ่นเด้
เออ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 ตัวนี้สิได้สิได้เออเอามันใหญ่สิได้แหละเออระดับพี่เลยจะสิได้
ได้บ่
ส่งแล้วนี่ เออ
มันเป็นใหญ่สุดทำนั่น
เออ
เสื้อหันได้แต่ทรงบ่อยากได้ปานใดเนาะ
อันยังใส่ในสา
อยู่ได้เนี่ยนั่นได้หายค่ะ
อันยังบ้า
มาแทกกันอีกว่างสองอันนี้
ส่ำกัน
ว้าตัวนี้ใครกลัวอ้าว
เบอร์จะเบิ่งเบิ่ง
อ่าตัวสีบัวนี่อะ
เป็นไง
กว่าสิหาเครื่องให้ลูกสาวได้สาวลาได้
ยัง ชุดเท่าไรได้อันนี้ค่ะสี่สิบห้าพัน
สบายดีจ้าลุงป้าเอาอาไม่สบายดีพี่น้องแม่
เจ๊เอเครื่องสีถม
อันนั้น
อ้าว
น้อง
ก็ดี
เครื่องเต็มหีบอยู่
สบายดีจ้าป้าลุงเบิร์สุขุสุคนจ้า มื้อนี้กาสีมารีวิวเครื่องหลังจากที่ไปตลาดมาเด้อจ้าป้าลุงเฮาก็สิซื้อหลายอย่างเนาะทั้งเครื่องกันหนาวเครื่องผลพร้อมอ่ะ
แม่น
รีวิวของน้องน้อยก่อนก็ได้ <laughs> เมะเพิ่นก็สีแอนเวเองงานนะนะป้าลุงเอ้ยตรงนี้
อืม
ลูกก็เงียงไปส่วนนั้นนำนะเนาะ
เออเงี้ยมาทางกันหน่อย
มามาแม่เอ็ดน้ำเธอเจ้าแล้วก่อนแม่จะเฮ็ดเวียกแม่นี่
โอเคอ่ะนี่นี่
อันนี้มันเป็นเสื้อแบบผ้านุ่มๆอะนะนี่อันนี้ทรงมันได้ยิบแอวเข้า <laughs> นางน้อยตัวน้อยโพดป้าดูเอ้ย
มันได้
เป็นแบบนี้ อันนี้นุ่งคู่กับอีเมะด้วยจ้าแต่คนละสี นี่แค่มันเป็นนุ่มๆอ่า ต่อมาก็สิเป็นของน้องเนาะ
ตรงยาง
เอาทุกอย่างไปนำนี่เจ้าเป็ดน้อย มันกระแพร่คือของ น้อยเลยเด้ยืดยืดๆได้ไหมเว้ย
มีคำว่ายืดยืด <laughs> อันนี้
อ่า
ซื้อมานะแล้วก็ของขวัญน้องได้นี่
ซื้อมาของขวัญน่ะวันเกิดน้องมุกวันที่สี่
มืออื่นจ้า
คือมืออื่นอื่น แต่ว่าซื้อมาน่ะสิเชื่องไว้ก่อน แต่ว่าเพิ่นสิบ่เข้าเบิ่งน้องใน YouTube แหละแต่ว่าเฮาเฮาหูก่อนเนาะ กด
แน่แน่ของไอ้นางอะนะ
อันนี้อันรีวิวของไอ้นางเออ
นี่ของนางใหญ่อยู่นะจ้าตัวนี้
ป้าเธอตัวใหญ่จนโป๊กคนแม่พุ่นนะ อะ
เพราะว่าเพราะว่าเป็นคนกับตัวใหญ่ก็
อุ่นเนาะส้มที่หาเสื้อตัวนี้ได้ก็ตามยูกิฟอะไรจ้าป้าลูกป้าเข้าเลาะเป็นชั่วโมง
สองชั่วโมงจะได้เห็น
มา ต่อมาก็เสื้อเพิ่นอีกโตเอื้อ
นี่นี่ของอ่าเอื้อนางใหญ่เงินเอื้อนางใหญ่ซื้อให้จ้าพี่น้อง
นี่
ตัวนี้นางน้อยซื้อให้น้อง
เพราะว่านางน้อย หาหาขึ้นว่าหาตัวนี้บ่ได้ก็เลยซื้อตัวนี้ก่อน
จ้านุ่งได้จังบ่
ส่งได้น้อง
บัดสุดท้ายก็เลยได้ตัวนี้ฮะ
น้อย ส่งนี้
ของของน้องบ่
ของค่อย
อ๋อพี่พี่อ่า ตัวนี้ของนางน้อยซื้อ มีหัวน้องสีนี้นุ่งได้หรือบ่เนาะกะ ซื้อแหวนจ้าแหวนใหญ่เอามาหนึ่งแหวน
หนึ่ง
อะไรเนี่ยญาติกันอยู่
มาอ่าเกือบไว้นางให้นางรีวิวเอง นี่เกือบ
อืมเบิ่งก่อน ตุ้ย
ตัวนี้เกือบธรรมดา
นี่ก็ธรรมดา ช่วงนี้ก็เป็นยามหนาวแน่
แม่ก็ซื้อเกือบแพรให้เกือบแพรใบ
เจอแน่ นี่คู่เธอเลยก่อนนี่
คู่ คู่หาร้อยห้าร้อยบาท
แม่
แม่นเนาะอันนี้เป็นเกิบรุ่นใหม่แล้วก็แถมอันนะนี่ใหญ่พอเบอร์ใหญ่เลยสะกว่าสิได้เบอร์นี้หันปลาลุงเอ้ย
ห้าร้อยบาท นี่ก็คือเบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบ
เบอร์สี่สิบจะ
นี่เด็สี่สิบ
น้องยังใส่สามแปดเอ้ยสี่สิบแล้ว
โอ้จะก็เบิ่งแต่ตีนจะก็ตีนเอื่อยดีกว่าอ่ะ
อืม
นะตัวนี้สามสิบเจ็ดเกือบธรรมดา มา
อ่ามันเป็นเกินธรรมดา
รีวิวของอีเมต่อ ของอีเมก็คือของนางน้อยละจ้าปลาลูกเอ้ยได้ยิบแอลเข้าคือกัน
หนาวนะพี่น้อง
เบิ่งเอา
อ้าวก็คืออันนี้ได้
ฮะ เอ็ดได้แล้ว
อ่า
เห็นบอกเกือบแพ้ที่เอาไซส์แต่ละอย่างมันบ่ได้คือกันได้ไงเลย
อ๋อ เราไม่ได้ทักตัวนี้
อ๋อติดกันเนาะ
นี่
ของของค่อยนะมันห่างกันประมาณคอหนึ่ง
นี่แม่นี่ ตอนนี้เราเอสทักทักตัวนี้
ประโยชน์พยายามเกือบเตะบ้านอันนี้ซื่อๆเนี่ย
เตบานเจอนี่อันนั้นไปโรงเรียน
เกือบเกือบเกือบไปโรงเรียน
เตบานก็อยู่เฮิน
อ่า นี่ของกินเหล้าอันนี้
นี่ รีวิวของกินต่อจ้าวันนี้
อ่าเอาลงเกินจ้ะ
น้ำปลาแดก อันนี้เจออีแม่ กาซีซื้อพักมาเนาะสีตอนเทงๆกินข้าวแล้วสิตำข้าวปุ้นด้วยจ้าแม่นบอกแม่ แล้วก็ได้ตะปูของซ้างตัวนี้เอื้อแล้วก็มีกุ้งน้อยๆว่าอยากปิ้งกุ้งแม่ก็เลยซื้อกุ้งมาปิ้งมื้อแรงพุ่นละปลาลูกก็จังปิ้ง
พอดี อ่าร้อยร้อยร้อยยี่สิบ
อืมร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบร้อยร้อยสาวพันร้อยสาว
เลย สามห้าเออสี่สิบบ่
สี่ อืม สี่สิบสี่พันสี่สิบห้าพันนะ
อืมร้อยยี่สิบประมาณนั้นแหละ
แถวนั้นแหละแถวลอยป้ายเนี่ย
แล้วทางทางนี้ยังไร้เงิน
ไม่มีเงินหลาย
มียาเก่งพี่น้องเลยไร้เงินบาท
ได้เงินบาทบ่เป็น
แมนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะจ้าป้าลุงไปอยู่ตลาดเฮาก็ถ่ายซื้อเครื่องจนสิแล้วบ่ได้จังได้ถ่ายเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็สิได้ขอลาป้าลุงไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทในด้วยจ้าป้าลุงลาไปก่อนจ้า
ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายเพราะว่าเป็นแสงมาทางนี้.
เริ่มตา